สวัสดีค่ะ สวัสดีและยินดีต้อนรับนะคะสำหรับในคลิปนี้จะเป็นประโยคถามตอบเกี่ยวกับว่าวันนี้เธอจะทำอะไร ประโยคนี้คิดว่าน่าจะเหมาะกับการคุยระหว่างพ่อแม่กับลูกนะคะ ประโยคแรกก็จะเริ่มต้นด้วยการถามว่า เธอจะทำอะไรวันนี้ Vad ska du göra idag? Vad ska du göra idag? วันนี้เธอจะทำอะไร Jag ska till skolan. Jag ska till skolan. คำว่า jag เวลาพูดเร็วๆ ก็จะกลายเป็น jag นะคะ จาก อก็เป็น r นะคะ Jag ska till skolan. ฉันจะไปโรงเรียน Hur tar du dig till skolan? อันนี้ขาดตัวหนึ่งนะคะ ขาดคำว่า dig. Hur tar du dig till skolan? Hur tar du dig till skolan? เธอไปโรงเรียนยังไง ก็คือไปด้วยวิธีไหนนั่นเองนะคะ ในคำถามนี้ Hur อย่างไร เธอจะไปอย่างไร Jag tar bussen till skolan. Jag tar bussen till skolan. จริงๆคำว่า till skolan ส่วนนี้ไม่ต้องมีก็ได้นะคะ Jag tar bussen. Jag tar bussen แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ แต่ถ้าอยากจะพูดเต็มๆก็ Jag tar bussen till skolan. ฉันนั่งรถเมล์ไปโรงเรียนนั่นเองนะคะ Vilken tid åker du? Vilken tid åker du? เธอไปตอนไหน เธอไปกี่โมง Vilken tid เวลาไหน เธอไปเวลาไหน นั่นเองนะคะ Bussen kommer klockan 07.30. Bussen kommer klockan 07.30. รถเมล์มาเวลา 7:30 น. 07.30 น. จะพูดว่า 07.30 หรือจะพูดว่า halv åtta ก็ได้นะคะ 07.30 ก็อ่านตามนี้เลยค่ะ noll 0 sju 7 trettio ก็ 30 นะคะ แต่ถ้าคนสวีเดนเขาก็มักจะพูดว่า halv åtta ก็คือ 7:30 นั่นเองนะคะ När börjar skolan? När börjar skolan? โรงเรียนเริ่มเมื่อไหร่ ก็คือโรงเรียนเข้าเมื่อไหร่หรือกี่โมงนั่นเองนะคะ Skolan börjar klockan 8. Skolan börjar klockan 8. Skolan börjar klockan 8. โรงเรียนเริ่ม 8 โมง จะเขียนย่อๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เวลาเขียนก็จะเขียนย่อๆแบบนี้นะคะ ในวงเล็บ แต่เวลาพูดออกเสียงมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ Klockan klockan KL ย่อมาจาก klockan นั่นเองนะคะ åtta ก็คือ 8 ตรงนี้นะคะ När ska du äta lunch? När ska du äta lunch? เธอจะทานอาหารเที่ยงตอนไหน Jag ska äta lunch klockan 11. Jag ska äta lunch klockan 11:00. Jag ska äta lunch klockan 11:00. ไม่ต้องพูดก็ได้นะคะ Jag ska äta lunch klockan 11. ฉันจะกินอาหารเที่ยงเวลา 11 นาฬิกา หรือฉันจะกินอาหารเที่ยง 11 โมง Vilken tid slutar du skolan? Vilken tid slutar du skolan? เธอเลิกเรียนกี่โมง Jag slutar skolan klockan 16:00. Jag slutar skolan klockan 4. 16:00 16.00 น. ก็คือ 4 โมงนะคะ ก็พูด 16.00 น. ก็ได้ หรือจะพูด 4 โมงก็ได้ค่ะ Jag slutar klockan 4 ฉันเลิก 4 โมง นั่นเองนะคะ Hur tar du dig hem? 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 เธอกลับบ้านยังไง Jag åker buss hem. Jag åker buss hem. ฉันนั่งรถเมล์กลับบ้าน Har du busskort? Har du busskort? เธอมีบัตรรถเมล์ไหม Ja, det har jag. Ja, det har jag. ใช่ ฉันมี จะเห็นว่าคำว่า jag ตรงนี้นะคะ เวลาพูดเราพูดว่า det har jag จากสระอก็เป็นสระอานะคะ จะพูด det har jag ก็ได้นะคะ แต่ว่าส่วนมากเวลาพูดและพูดเร็วๆ เขาก็จะพูด Det har jag. ใช่ ฉันมี Bussen kommer snart. Bussen kommer snart. รถเมล์จะมาเร็วๆนี้ หรือรถเมล์ใกล้มาแล้ว Jag måste gå. Jag måste gå. ฉันต้องไปแล้ว Skynda dig så du inte missar bussen. Skynda dig så du inte missar bussen. Skynda dig så du inte missar bussen. รีบๆเลยเธอ เธอจะได้ไม่พลาดรถเมล์จะได้ไม่ตกรถเมล์ Ha en bra dag. Ha en bra dag. ขอให้มีวันที่ดี Tack detsamma. Tack detsamma. ขอบคุณเช่นกัน Hej då. ลาก่อน ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ประโยคถามตอบเกี่ยวกับว่าวันนี้เธอจะทำอะไรสำหรับเพื่อนๆที่มีลูกก็ลองไปใช้ประโยคเหล่านี้ถามลูกดูนะคะ ไปฝึกซ้อมกับลูกค่ะ หรือถ้ามีแฟนก็ฝึกซ้อมฝึกถามตอบกับแฟนนะคะ แต่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนคำว่าโรงเรียนเป็นที่ทำงานนะคะ ที่ทำงานเดี๋ยวจะให้คำศัพท์ไปนะคะ Jobbet แปลว่า งานนะคะ ก็ไปใส่แทนที่คำว่าโรงเรียนนะคะคำว่า jobbet สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจทุกคนในการฝึกภาษาสวีเดน อย่าท้ออย่ายอมแพ้นะคะ ฝึกวันละนิดฝึกบ่อยๆทำให้เป็นกิจวัตรประจำวัน แล้วสักวันเราจะเก่งแน่นอนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ